โอเค รถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ ก็ถ้าถามว่า 111 ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ ตอนนี้รถเพิ่งออกจากนครสวรรค์นะครับ นี่คือรถด่วนพิเศษที่ 7 ซึ่งเป็นเที่ยวที่ 2 นะครับ ที่ได้เปิดเดินรถนะครับ เมื่อวานน่าจะงดนะ โอเค มาแล้วครับ เจ้าแห่งความไว รถด่วนพิเศษ 7 วันนี้อาจจะพ่วงชดเชยเมื่อวานหรือเปล่านะครับ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ใช่รถเร็วนะครับ รถด่วนพิเศษ พ่วงมา 4 ตู้ ผอมล้วนปะเนี่ย 2514 คันนำฮะ เหมือนมีคนลง ไม่ใช่ อ๋อ น่าจะสำรวจใต้ข้างล่างนะครับ อันนี้รถด่วนพิเศษนะครับ ไม่ใช่รถเร็ว111นะครับ อ๋อ ตรวจสอบข้างล่างนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่นะครับ วันนี้พ่วงมา4ตู้นะครับ ด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ รถจอดเราสามารถดูป้ายได้นะครับ ลงมาสำรวจข้างล่างนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า อ๋อ เติมน้ำนะฮะ น่าจะเติมน้ำนะครับ จอดเติมน้ำนะฮะ อ๋อ ใช่ฮะ เติมน้ำ โอเค ไม่ใช่111นะครับ นี่เป็นด่วนพิเศษนะครับ ด่วนพิเศษเนี่ยเขามีอาหารให้อยู่แล้วนะครับ ล้างเหรอ โอเค อ๋อ ล้างเครื่องข้างล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไร นี่นะฮะ ล้างเครื่องให้มันเย็นสดชื่นนะครับ ตู้แรกนะฮะ ผู้โดยสารเต็มเลยนะครับ ก็แซงหน้า111มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเรียกว่าตู้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนช่องระบายอากาศหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ทำให้มันชื้นหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะนะครับ อ๋อ น่าจะดับนะฮะ น่าจะดับ ตอนนี้รถล่าช้ามาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ช้าอยู่ที่ 62 นาทีนะครับ อ๋อ สตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เครื่องมันหมุนเข้าไปนะฮะ วันนี้พ่วงไปจัดเต็มนะครับ4คัน บางวัน3บางวัน4นะครับ ตอนนี้111ก็กำลังตามหลังมานะครับ111ตอนนี้น่าถึงปากน้ำโพแล้ว นะครับ ลงมาดู3คนนะครับมีช่างเครื่องด้วยนะครับ เวลารถไฟไปไหนเนี่ยต้องมีช่างเครื่องคอยดูตลอดเวลา นะฮะ ช้าอยู่ที่63นาที ตีซะว่า1ชั่วโมง3นาทีนะครับที่รถล่าช้ามานะครับตอนนี้ช้า1ชั่วโมง3นาทีแล้ว หรือจะบอกว่า63นาทีก็ได้นะครับ เติมน้ำด้วยนะฮะเติมน้ำด้วย นะครับเติมน้ำเข้าไปข้างในตัวรถนะฮะ โอเค นี่เป็นรถด่วนพิเศษนะครับ จอดเติมน้ำเฉยๆ ไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ไปดูต่อ ด่วนพิเศษจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่เท่านั้น ไม่จอดสถานีแล้วนะฮะ แต่ถ้าจอดสถานีมีความจำเป็นก็อย่างนี้แหละครับอย่างที่เราเห็นนะฮะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำ นะครับ ให้อากาศมันเข้าไปข้างในให้แอร์มันเย็นนะครับเพราะว่าข้างในจะเป็นแอร์ ไม่เคยนั่งนะครับไม่เคยนั่ง เคยนั่งแต่สปรินเตอร์ไม่เคยนั่งแนวู เห็นไหมฮะ โอเคเรียบร้อย ช้าอยู่ที่65นาที ก็ ด่วนพิเศษที่7นะครับหลังจากที่ออกไป รถจะไปจอดทิ้งที่ตะพานหินนะครับ รถไปจอดทิ้งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลลำพูนและเชียงใหม่ครับ ก็ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้องจอดเติมน้ำอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะ โอเค ตอนนี้ช้าอยู่ที่65นาที นะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่65นาทีนะครับ111ก็ลังจี้มานะครับอยู่ข้างหลัง โอเค66นาทีแล้วกัน นะครับ วันนี้พ่วง4ตู้นะครับจัดไป นี่นะครับ ตั๋วอาจแพงหน่อยนะครับ ตั๋วมันอาจแพงหน่อยนะครับ แต่อยากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเคยนั่งแต่สปรินเตอร์ ไม่เคยนั่งแดวูนะครับ สี่ตู้ไปฮะ จัดไป โอเค โอเค สรุปว่าช้าอยู่ที่ 66 นาทีนะครับ ตีสักประมาณ 1 ชั่วโมง 6 นาทีที่รถล่าช้ามา โอเค จอดเติมน้ำทำความสะอาดเครื่องข้างล่าง ไปเจอกันตอน 11 นะฮะกำลังมา บาย